ก็คือผมจะทำงานเป็นจิตอาสาเป็นเราเรียกว่าธรรมะอาสาแล้วกันที่ เว็บ moralproject.net นะครับ ชื่อก็คือโครงการเยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงก็คือทำเกี่ยวด้านการศึกษาให้เด็กและเยาวชนนะครับ ทีนี้มันจะมีไอเดียที่ อยากจะแชร์ร่วมแบ่งปันนะครับก็คือ ในอินเทอร์เน็ตจะมีพวก เว็บที่ประกวดสื่อสารคดีสั้นสื่อโฆษณาสื่อหนังสั้นอะไรพวกนี้เยอะมากแล้วปรากฏว่า ช่องทางที่จะออกก็คือมีเฉพาะช่องทางในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ทางโครงการนะครับ ได้คุยกับทางคุณ เทพชัยหย่องนะครับของสถานี ไทย PBS ก็คือ ของไทยทีวีเนี่ยเขาจะไม่มีโฆษณาสั้นก็คือโฆษณาที่เป็นการค้าด้านการค้านี่คือจะไม่มีนะครับแต่ว่าเราก็ลองเปิดช่องทางว่า ถ้าเป็นโฆษณาสร้างสรรค์ ไอเดียจากเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย จะสามารถมีได้ไหมเขาก็โอเคแล้วก็เปิดช่องทางให้ทีนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางที่จะมารวมคัดกรองคัดเลือกรวมถึงเราจะไม่รอรับที่ปลายทางคือเราจะ เข้าไปที่ ต้นทางคือร่วมลองไปทำกระบวนการกับน้องๆเยาวชนอย่างเช่นอารมณ์ผลิตสื่อเพื่อ ให้น้องได้แชร์ความคิดสร้างสรรค์ ก็เลยอยากจะ เหมือนว่าเราเป็นตัวกลางที่จะรวมเว็บไซต์ที่จัดเกี่ยวกับพวกวิดีโอสารคดีสั้นประกวดหนังสั้นอะไรเงี้ยครับมาเป็นตัวกลาง ครับ ไอเดียต่อไปนะครับเป็นการเชื่อมโยงระบบงานจิตอาสาเข้ากับเกมออนไลน์นะครับ คือเกมออนไลน์มันจะมีเยอะมากแล้วเป็นการดึงเยาวชน ประมาณว่าดิ่งลึกสู่โลกแห่งความคิดโลกแห่งสมมุติคือเขาก็จะหมกมุ่นแล้วก็จะถอนตัวออกมายากก็เลย พยายามคิดดูหรอกว่าทำยังไงดีจึงจะแก้ปัญหานี้ได้คือเกมออนไลน์ที่ดีๆก็มีนะครับแต่ว่า เราจะดึงยังไงให้มาเชื่อมกันก็พบว่า ในเกมออนไลน์มันจะมี item บางอย่างที่หายาก item สำคัญ เป็น skill เป็นพลังความสามารถพิเศษอะไรเงี้ยครับถ้าเราเชื่อมโยงให้ หน่วยงานที่เป็นด้านจิตอาสาอย่างเช่น user ไหนไปร่วมทำงานอีเวนต์งานจิตอาสาร่วมกับ ทางองค์กรด้านจิตอาสาอย่างเช่น Volunteer Spirit หรือว่าเหมือนน้อง TU Volunteer เมื่อกี้ที่ขึ้นมาพูดนะครับคือแล้วก็เราก็ทำการเชื่อมโยงคือถ้าเกิดเขามาทำงานด้านจิตอาสากี่ครั้งเป็นต้นไปถึงจะได้รับ item ในเกมออนไลน์ก็คือเป็นการเชื่อมโยงโลกจริงกับโลกสมมุติเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่อยากจะร่วมแชร์ร่วมชวน มาทำไอเดียนี้ให้กลายเป็นจริงด้วยกันนะครับ ต่อไปเป็นไอเดียเกี่ยวกับ บล็อกธนาคารแห่งการแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องจิตอาสาซึ่งชื่อน้องนัทจากม.ขอนแก่น ได้อธิบายไอเดียนี้นะครับ
ก็ผมก็เป็นอาสาสมัครนะครับจากมหาลัยขอนแก่นนะครับ แล้วก็ทำงานในส่วนของเผยแพร่ความรู้สำหรับน้องๆนะครับ ในส่วนของโปรแกรมแฟลชนะครับ ก็มีไอเดียก็คือว่าคุยกับพี่ก็คือว่า จะทำเป็นบล็อก สำหรับการแชร์ แบ่งปันสิ่งของนะครับ แล้วก็มันจะเป็นจิตเรื่องของจิตอาสา แต่ว่าเรานำเสนอในส่วนของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็คือว่ารูปแบบก็คือว่าจะทำเป็นแบบ user นะครับ ก็คือ user เนี่ยสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งของกันได้นะครับ แล้วก็จะมี user ที่เป็นผู้รับนะครับ แล้วก็ผู้ให้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นผู้ให้ที่แบบว่าเขาอยากจะให้สิ่งของที่แบบว่าเขาใช้แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นของที่เขารักเขาหวงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เขาอยากจะแบ่งปันให้กับผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันจะทำให้ มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราเอามานำเสนอในส่วนของเว็บไซต์แบบ IT ก็คือมันจะดึงดูดแบบ โลกสมมุติไปสู่ความจริงได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กิจกรรมอื่นๆก็อาจจะมีส่วนของ เก็บเลเวล แลกของสมนาคุณสำหรับคนที่เป็นผู้ให้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ จัดกิจกรรมแบบนี้กันเข้าได้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนที่จะรณรงค์ช่วยกันนะครับ ในการที่จะทำความดีร่วมกัน กับโลกไอทีนะครับ สมัยใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ มีอะไร ถามไหมครับ หรือว่า จะ แนะนำอะไรไหมครับ
ขออธิบายเพิ่มเติมแนวคิดเมื่อกี้นะครับ คือปกติคนเราเนี่ยมันจะมีของรักของสะสมที่สะสมไว้มาก อย่างเช่นสะสมชอบตุ๊กตาก็จะสะสมประมาณ10ตัวเลย เยอะมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่อะไรที่เยอะมากแบบเต็มตู้ แล้วก็ มันไม่ได้ใช้ครับ คือเป็นของรักที่เราอยากแบ่งปัน ก็จะแบ่งหน้าเป็นซ้ายกับขวา ด้านซ้ายคือ เขาอาจจะมาโพสต์ไว้ว่าเขาอยากจะแบ่งปันของรักชิ้นนี้ไว้ แล้วก็ด้านขวาคือ รอคนที่จะมาโพสต์ว่าเขาอยากจะได้รับอะไรสิ่งที่จำเป็น เพราะคนเรามัน มีความจำเป็นที่อยากจะได้สิ่งของ บางอย่าง อย่างเช่น มันมีเรื่องเล่าก็คือ คนที่คิดไอเดียนี้ครับ ต้องให้เครดิต พี่ไข่ตากระบวนการตาสับปะรด ก็คือไอเดียนี้คือเขาลองไปสำรวจข้อมูลในสลัมแห่งหนึ่ง แบ่งช่องซ้ายขวาว่าเขาด้านซ้ายเนี่ย เขาอยากจะให้อะไรแบ่งปันเพื่อนๆของรักที่แบ่งปันเพื่อนๆด้านขวาคืออยากจะรับอะไรตอบแทนมา ปรากฏว่า บางอย่างเนี่ยคือเราทราบแล้วเราอึ้งอะครับคือเขาอยากจะได้ หม้อหุงข้าว ก็ถามอีกคำว่าทำไมหม้อหุงข้าวมีความจำเป็นอะไรกับเขาเขาบอกว่าที่บ้านเขาอ่ะเขาใช้หม้อดินแล้วมันแตกง่ายอะไรเงี้ยเขาเลยอยากได้หม้อหุงข้าวซึ่งสำหรับเราแล้วมันเล็กน้อยมาก แต่ว่า น้องๆพวกนี้เขาจะอาจจะเข้าไม่ถึง IT นะครับเราอาจจะต้องมีระบบอีกระบบหนึ่งไปซ้อนเพื่อช่วยดึงข้อมูลว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็มาโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ เหตุผลความจำเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ คือบางอย่างมัน เราสามารถไอเดียนี้เราสามารถกระจายให้ได้เป็น worldwide เลยครับ ต่อไปชาวนาประเทศไทยอาจจะ ต้องการมอบข้าวสารให้กับคนแอฟริกา แค่เขามาโพสต์ไว้แล้วก็ FedEx อาจจะมา support เรื่องการขนส่งให้ฟรีอะไรเงี้ยครับมันเป็นต่อไป ชาวต่างชาติอาจจะมอบโน้ตบุ๊กให้กับเด็กไทยสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย คือเป็นแนวความคิดที่ถ้าพัฒนาแค่เราสร้างเว็บบล็อกสร้างแนวทางสื่อสารแล้วก็สร้างแกนกลางสำหรับการเชื่อมโยงเนี่ยครับเราสามารถทำได้ระดับโลกแน่นอนครับ ครับผมขอบคุณครับ